สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เราจะพาเพื่อนๆมาชมรถคอกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น D-Max ครับปี 2016 แปลงโฉมมานิดหน่อยครับ เราจะพาเพื่อนๆมาดูก่อนเลยว่าเขาใช้เพลาลอยของใครเอ่ยเพลาลอยเส้นนี้เป็นเพลาลอยของช่างนบคลองใหญ่นะครับ แขนน่าจะ 31 นะฮะ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ กระทะเป็น 8 นิ้วครึ่งนะครับ เป็นกระทะของช่างบ่อคลองใหญ่ ใช้ยาง 14 ครับ ใช้ขอบ 14 นะ 14 8 นิ้วครึ่งครับ โอ้โห เพลาลอยก็สำนักหนึ่ง กระทะก็สำนักหนึ่งนะครับ มาดูครับ จะให้ดูแหนบ 20 มิลแหนบ 20 มิล 1 แผ่นนะครับ แล้วก็มีแหนบ 12 มิลเขามีการเชื่อมด้วยนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะว่าสมัยนี้เขาเชื่อมแหนบกันนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูการเชื่อมแหนบของคันนี้นะครับ คันนี้ก็จะมีแหนบ 20 มิลเป็นแหนบตัวบน 1 แผ่นไม่ได้เชื่อมนะครับ แหนบชุดล่างนะฮะตัวที่ 2 กับตัวที่ 3 เป็นแหนบ 12 มิลแล้วก็เอามาเชื่อมเห็นไหมครับ เชื่อมยาวเลยนะ ตั้งแต่หัวยันท้ายเลยนะครับ แล้วก็จะมาเป็นแหนบตัวที่4นะครับ ไม่ได้เชื่อมนะฮะแหนบตัวที่ 5 จะมาเชื่อมกับตัวแหนบที่6นี่ฮะนี่ครับเชื่อมกันแหนบตัวที่ 5 กับที่ 6 เชื่อมกันยาวเลยนะครับ ยาวสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ 7 ไม่ได้เชื่อม แล้วก็จะมาเป็นตัวที่ 8 กับตัวที่ 9เขาเชื่อมกันอีกเห็นไหมครับอันนี้ก็มีสกีไว้ด้วยด้านล่างนี่ฮะแล้วก็ชุดหน้าของเขาก็มีการเจาะร่นคัสซีเข้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อย้ายหูแหนบขึ้นไปให้มันอยู่ข้างบน เพื่อทำให้เป็นรถสายย่อนะครับแหนบก็จะเข้าไปอยู่ในวงล็อกตรงนี้พอดีเลย มีช่วงเด้งนิดหน่อยครับ ประมาณ 1 นิ้ว รถเปล่าก็จะนิ่มดีนะ เราเซ็ตพยายามให้มีช่วงเด้งเขาไว้หน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับ จะได้มีช่วงเด้ง เป็นสไตล์สายย่อนี่ ต้องบอกว่าเหลือรถเปล่าแค่ 3 นิ้วสอดนะครับ ใช้ยาง 14เนี่ยรถเบาๆรถเปล่าๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นล้อ 18 นะครับ ใช้ดุมซิ่ง 5 รูยาง 265 40 ขอบ 18 นะครับ ยางกว้างมากเลย รู้สึกว่าของเขาจะ 9 นิ้วครึ่งเลยนะฮะล้อนี่กว้างมากคันนี้มาไกลครับ เครื่องยนต์ถอดไล่เบาครับ เหลือแค่นี้เองครับกล่องแห้ง เป็นเครื่อง 3,000 นะฮะด้านหน้าก็แปลงใส่ไฟใหม่ เป็นไฟ MU-X โอ้สว่างโล่งเลยครับ ต้องบอกว่ารถคอกสมัยนี้เขาก็แต่งกันแบบนี้นะครับนะฮะส่วนใหญ่แล้วก็จะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นให้มันดูน่าขับขึ้นนะครับพูดง่ายๆเลยว่ามันจะได้แลดูน่าขับ สวยงาม รถน้องนัดเราก็แต่งไม่ธรรมดาเหมือนกันอินเตอร์เป็นลูกใหญ่ ระบายความร้อนดี หนาตึบเลยครับ ดูกว้างมาก หนาใหญ่ มาเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูช่วงล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ ทางด้านหลังนะฮะ ล้อเขาก็จะออกแนวล้นๆหน่อยๆนะครับยางอ้วนกลมนะครับด้วยกระทะ8 นิ้วครึ่งนะครับ ยางจะอ้วนกลมแล้วกระทะเขาเนี่ยจะออฟลึกมากเห็นไหมครับจะให้ดู กระทะนี่ต้องบอกว่าออฟลึกมากเลย ออฟก็สวยนะครับ ออฟเขาลึกมาก ก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งอาจจะพาเพื่อนมาดู ด้านหลังก็จะมีไฟท้ายที่เปลี่ยนนะครับ เป็น2020สวยเลยแพงด้วยนะฮะไฟท้าย จะให้ดูครับทรงแหนบด้านหลังนะฮะนี่ ด้านหลังก็จะมีการเปลี่ยน ตรงเตงเป็นตรงเตงบุตเหล็กนะครับแบบอัจจระบีได้เป็นตรงเตงสั้นนะครับ ก็จะใส่แหนบ2งอ1แผ่นด้านบนนะครับแหนบชุดบนจะมีประมาณแค่3แผ่น แล้วก็จะให้เพื่อนๆดูแหนบชุดล่างนะครับแหนบชุดล่างก็20มิลอยู่แผ่นบน แล้วก็แหนบตัวที่2กับตัวที่3ก็จะเชื่อมกันเชื่อมยาวไปเลยนะครับยาวตั้งแต่หัวจนท้ายไปเลย แล้วก็แหนบตัวที่4นะครับเขาก็จะไม่เชื่อมเว้นไว้แหนบตัวที่5กับตัวที่6ก็จะเชื่อมกัน เดี๋ยวนี้ก็มีใครๆหลายคนเนาะดัดแปลงนะครับเอาแหนบมาเชื่อมนะครับเพื่อให้แหนบมันรับน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับ คันนี้ก็จะเปลี่ยนลูกยางนะครับจากตัวบนนะครับลูกยางของตัวติดรถเขาจะเอาออกแล้วก็ใส่ลูกยาง L200 เข้าไปใส่ลูกยางไซโคลเข้าไปนะครับเอาไว้แปะที่เพลานะครับ ช่วงเด้งมีประมาณ2 นิ้วครึ่งได้ ใส่โช้ค4ต้นครับ เป็นเพลาลอยแล้วก็แต่งสไตล์แบบทรงโหลดเลยนะฮะทรงเตี้ยนะครับ ย่อคัสซีด้านหน้าไอ้เขาเรียกว่าล่นคัสซีด้านหน้าเจาะล่นคัสซีด้านหน้าก็คือทำให้เตี้ยแล้วแล้วก็ ใส่ตรงเตงหลังสั้นก็จะทำให้รถเตี้ยลงมาอีกนะครับ เนี่ยแหละครับก็คือรถสไตล์กันที่ทำให้เป็นสายย่อนะครับ ช่วงด้านล่างก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะ เห็นไหมฮะ หัวแหนบก็ใต้ จัด ตัดไล่ระดับให้สวย สไตล์สายย่ออยู่ประมาณนี้แหละครับนะฮะให้เพื่อนๆมาดูเนาะทรงแหนบนะครับนะฮะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเอาไปทำตามอย่างก็ลองดูได้นะครับทำตามอย่างได้ไม่ยากครับ สมัยนี้การแต่งรถนะครับมีในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมาย ก็ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ